ชอบ ฟิน ฟินครับ ฟิน ฟินมากเลยครับพี่น้องครับ <coughs> ฟินมากเลยครับ ดูท่าฟินเขานะครับ <laughs> ท่าฟินนะครับ <coughs> ฟิน บ่งบอกถึงแบบ มันใช่อ่ะพ่อ <laughs> เกาให้น้องหน่อย น้องคัน มันฟินอ่ะครับพ่อ มันฟินนะแก ชอบ ชอบใช่ไหม ฟินมากเลยครับพ่อ โอ้ย มันใช่เลยอ่ะพ่อ เกาอีก เกาอีกพ่อ โอ้ย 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 <laughs>